ปึ๊บ มากล่องอะไรเอ่ย ได้ใช้ไหม เออ ผีสาวลงก่อน แล้วก็ โอ้โฮ รัว ๆ เลยอะ เคลงโอ้โฮน่าจะมาแถว
いい夢を見た。
สี่ สักตัวหนึ่งนะ
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไม่ได้ซื้อปลากระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไม่ได้ซื้อปลากระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ เพื่อนรักนักปั่นที่น่ารักทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ซอสที่จัดให้นะกลับมากับ Spirit Wonder ค่ะ
ここも彼岸花の花見にしましょう。
เกมนี้เป็นเกมค่าย PG นะคะ ไปลุยกันเริ่มที่ สามสิบ เลย วันนี้ทุนมาที่ หนึ่งพัน นะ มาดูกันว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่กดเข้ามาเนี่ย การเปอร์เซ็นต์การแตกนะเขาแจ้งไว้ที่ เก้าสิบ นะคะ วันนี้จะแจกดีไหมเอ่ย อืม ตื๊ดๆ จื๊ดๆ หมาป่าลงยาวเลยอะ แต่มันไม่ได้ใช้นะ ลุ้นคิวก็ไม่มา เออ เจ ช่องแรก ก็ไม่เริ่มไม่มา ได้ผีคมไฟค่ะหนึ่งตัว
血を欲しがっているのか。
ปึ๊บ ๆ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  โอ้โฮ เจ เจไม่ลง สิบ สิบ ก็ไม่ลง ยังไงเอ่ย เค เค ก็ไม่ให้ สามสิบ เวลาเลือกเบ็ดนี่มันเหมือนก้าวเท้าซ้ายเท้าขวาออกจากบ้านเปล่า มันจะแบบว่า เบ็ดไหนดี เบ็ดไหนแตก เออ เค อือ เคก็ไม่ลง ช่องแรกนี่ ล็อกไว้ทำไมเอ่ย scatter นะ ส เกมนี้นะคะ ใช้แค่ สาม scatter ในการที่จะเข้า free spin นะคะ แค่ สาม นี่แหละ มันจะแจกสักตัวไหม ห่วงไว้ทำไมล่ะ สิบ โอ๊ย วันนี้ลุ้นอะไรก็ไม่ได้เลย ให้เจแล้วค่ะ หนึ่ง ตัว มาครึ่งทางแล้วนะคะ อะ ไหลไป ยาวไป ลุ้นอีกเออเอมา
これが見たかった。
แล้วก็กล่องอะไรเอ่ยเนี่ย เปิดได้แล้ว เออ คิว โอ้โฮ มาจ้ะ ขอคืนหน่อยเหอะ เออ เบ็ด สามสิบ เกมนี้นะเวลามันจะแจกดี
私はこの山の鬼王。
เดียวอะ เมื่อกี้ เจ็ดร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ เออ เมื่อกี้ยังบ่นอยู่เลยว่าเพิ่งมาครึ่งทางแล้ว ยังไม่ได้ทุนคืนเลย มันปล่อยให้เราวืดหลายดอกมาก อา ก็ยังอยู่ที่ สามสิบ นะคะ ตอนนี้เงินอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อะ ขอไหล ๆ ปัง ๆ จวด ๆ แบบเมื่อกี้อีกสักทีหนึ่ง กล่องอะไรเอ่ย เออ นี่ไงค่ะ แจกคิวให้อีก หนึ่ง รอบ เออ จ้ะ วายได้ใช้นะ ลุ้นเค ลุ้นหมาป่า มา หมาป่าก็มากล่องอะไรเอ่ย มันคืออะไรเอ่ย มา เกจ่ายค่ะ
見つけたよ。
แล้วก็ที่แน่ ๆ นะ
いい夢を見た。
โอ้โฮดอกนี้ค่ะ สวยงาม เรียกว่าอะไรดี มองไม่ทัน รวมผีแล้วกัน
私はこの山。
เงินรางวัลก้อนโต เพิ่มอีก เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด บาท เออ เล่นได้อยู่นะ บทจะแจกก็แจกอะ ไม่ทันตั้งตัวเลย เออ เค นี่ค่ะ จ่าย สาม แถว แล้วยังไง โอ้โฮ combo ทีเดียวระเบิดระเบ้อกันไปเลยจ้ะ แล้วก็แจก Q ให้อีกหนึ่งดอก เออ scatter เข้าแล้ว เย้ เย้ ๆ ๆ ๆ ได้แล้ว ได้แล้ว ก่อนเข้านะ ก็แจกตังค์ให้เรา ก่อนที่จะเข้าไปเท่าไรเอ่ย ปึ๊บ สองร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะ ก่อนที่จะเข้ามา free spin สิบ การหมุนค่ะ มาดูกัน สิบ หมุนของเรา แจกไหม แจกเท่าไร แจกเท่าไรก่อน อุ๊ย ช่องแรกก็วืด เออ หน้านกลงค่ะ แล้วก็ สิบ แล้วก็หมาป่านะ combo รวมกัน กล่องอะไรเอ่ย Q อะไร อะไรมา มา จัดมาเลยจ้ะ Q ก็ได้ เก้า ก็ได้ อะ เก้า ลงค่ะ Q ไหลต่อยาวมา โอ้ ไม่ให้ ให้ A ไม่เป็นไร Q J ค่ะ ให้ J ลุ้น Q ให้ J ให้อะไรก็ไม่รู้ อืม ผีสาว ผีสาวสวย แล้วก็ อุ๊ย ลุ้น Q ช่องแรกอย่างเดียวเลยเนี่ย ให้ Q ลง นี่ค่ะ มาแล้ว แต่กล่องก็ยังไม่เปิดให้นะ มาแล้ว กล่องมาแล้ว อื้อฮือ นี่ค่ะ J เต็ม ๆ เลย เต็ม ๆ อา K ลง ดอกนี้นะ ไหลยาวไป ลื่นไป อืม จบแล้ว มาจ้ะ ๆ เท่าไรเอ่ย Free spin ดอกแรก แปดพันแปด ยี่สิบเก้า เฮ้ย super mega เลยอะ แล้วก็เหลืออีก เจ็ด หมุน จะจ่ายให้อีกไหม จ่ายแบบเมื่อกี้อีกไหม เจ็ด หมุน เหลือ หก แล้วจ้ะ ปึ๊บ มา กล่องอะไรเอ่ย ได้ใช้ไหม เออ ผีสาวลงก่อน แล้วก็ โอ้โฮ รัว ๆ เลยอะ K ลง โอ้โฮ น่าจะมาแถว สี่ สักตัวหนึ่งนะ งั้นจ่ายหนักกว่านี้อีก มา ดอกเดียว หกร้อยเก้าสิบสาม บาท เออ เหลืออีก ห้า หมุนน่ะ ยังไงก็ได้กำไรแน่นอนแล้วอะค่ะ เพื่อนที่มี True Money Wallet นะ ก็ไปสมัครฝากถอนผ่าน True Wallet ได้นะคะ รวดเร็วทันใจเหมือนระบบ auto ฝากถอนผ่านธนาคารเลยจ้ะ อือ กล่องอะไรเอ่ย Q แจก Q อีกแล้ว แต่ว่าไม่มา ไม่มีอะไรมาเลย เหลืออีก หนึ่ง หมุน มา ขออีกดอกหนึ่ง จัด ๆ มา หนัก ๆ มา เออ อะไรเอ่ยเนี่ย อะไร อะไร เออ มังกรแดงค่ะ โอ้โฮ สะใจ ตัวนี้แจกแพงด้วยนะ อื้อฮือ หมุนสุดท้าย สิบ การหมุนของเรานะคะ เก้าพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด บาท สวยแหละ วันนี้ค่ายนี้ก็เล่นได้เอาอยู่นะ อ่า เพื่อนๆก็ตามไปได้เลยนะจ๊ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ซอปักหมุดไว้ให้แล้ว เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บายจ้า
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไปได้ซื้อปลา